Lights, camera, action, baby. I see you looking at my P I C. I know. 그게 땡겨 땡겨 좀 더 땡겨 봐봐 기똥차지. Hey. Zoom in, uh-huh. Zoom out, okay. Zoom in, uh-huh. Zoom out, okay. Zoom in, uh-huh. Zoom out, okay. Baby, 확대하게 확대 확실하게.
I got five girls giving me five brain, I'm wide brain. Feel like I'm Chief Keef, Chitty Chitty Bang Bang. Plane only ride first class on the airplane. Plus I own big cock dot com, that's my domain. Five dollar footlong, smell good on my cologne. Water made it life long, flowing like the hero, something like a peon.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทีมงาน Love Genic นะคะ เรามีถ่ายปกนิตยสาร kiddytime นะคะ กับพี่ไป SPD นะ
I'm doing nothing, making money, make it stack, stack, stack. You gon' pull up to my show, you gon' clap, clap, clap. From a Dell, on my mama, I'm gon' always fund the well. Ain't no question, put my whiskey on the pedal.
วันนี้นะคะทาง Love Genic นะคะ เราจะมีอ่า snack box นะคะสำหรับผู้ปกครองนะคะน่าทานมากเลยนะคะ
Why you crying like a pussy? Uh, nah, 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 nah.
เครื่องดื่มน้ำดื่มนะคะ ห้องสำหรับรองรับผู้ปกครองของเรานะคะ
Box, it sound like big grins on the cans, I'm gon' shake it up. All my vids winning cans, need an
ร่วมงานกับ Love Genic มาประมาณ สิบ กว่างานแล้วค่ะ การร่วมงานกับ Love Genic ในทุกๆ รอบก็คือรู้สึกอบอุ่น มาทีไรก็มีความสุขค่ะ ได้ร่วมงานกับน้องแยมกับทีมงานทุกท่าน รู้สึกว่าเหมือนบ้านอีกหลังนึง ที่มาทำงานร่วมแล้วรู้สึก อยากจะให้น้องเนี่ยร่วมงานเรื่อยๆเลย
น้องอะไรคะ
ไอศครีมค่ะ
น้องมาจากจังหวัดไหนคะ
ขอนแก่นค่ะ
โรงเรียนอะไรเอ่ย
มหาไทยศึกษาขอนแก่นค่ะ
Damn, that's ugly.
I can't, I can't even lie. I'm about to be.
แม่มีนมาร่วมงานกับ Love Genic กี่ครั้งแล้วครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วค่ะ
ครั้งที่สามงานแรกที่ไหนเนาะ
งานแรกที่จังหวัดเลย
จังหวัดเลยงานที่สองนะครับ
งานที่สองเป็นถ่ายกับพี่เวีย
พี่เวียร์ ศุกลวัฒน์ล่าสุดอ๋อโอเคครับ
ใช่ค่ะ
รอบนี้ใครเป็นแฟนของพี่สไปร์ครับเนี่ยแม่หรือลูก
ลูก
อ๋อลูกเนาะ
อยากให้ผู้ปกครองหรือน้องๆที่สนใจรักในการถ่ายแบบนะคะ ลองลองมาร่วมกิจกรรมจาก Love Genic ดูนะคะ ทีมงานน่ารักแล้วก็อบอุ่นมากค่ะ
โอเคครับคุณแม่ครับขอบคุณมากครับ
ก็ครั้งแรกของน้องไอดีนนะคะ ที่ได้มา
ครั้งแรก
ถ่ายกับ Love Genic
อ๋อ
ค่ะ
แต่ดูแล้วชอบนะ ใช่ไหมเขาชอบใช่ไหมครับ
Get 'em talking different dialects. Got the Prada, got the Gucci, what we buying next? And leave the clown and you be lying next.
ชื่อน้องนับตัง
นับตังนะครับ นับตังมาจากจังหวัดไหนครับ
โคราช
อ๋อ อยู่โคราชเหรอครับ วันนี้เราเก่งมากนะครับ สนุกไหมเอ่ย
สนุก
يلا حبيبي والله يلا يلا حبيبي والله يلا حبيبي.
ดิวจิครับ
ค่ะ น้องชื่อน้องอะไรคะ
พาวค่ะ
ค่ะ น้องริวจิแล้วก็น้องพาวนะคะ น้องพาวตัวแทนจากจังหวัดไหนคะ
สิงห์บุรีค่ะ
น้องพราวมาจากจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ แล้วก็น้องริวจินะคะ เมืองแห่งย่าโมนะคะ วันนี้น้องมาทำอะไรคะ
ถ่ายแบบกับพี่ไปครับ
ตัวแทนจากจังหวัดชลบุรีน้องชื่ออะไรคะ
นางนิชาค่ะ
Congo man, I'm shaking the city like quakes. My haters blue in the face like Gonzo, cause I'm
ผู้ปกครองของ
ของน้องนิชาค่ะ กองถ่ายแบบเป็นกันเองมากเลย แล้วก็เตรียมพร้อมทั้งสถานที่แล้วก็ดูแลเด็กๆดีมากเลยค่ะ
Y'all might wanna say your whack raps, daylight saving time. I can dance.
น้องปิ่นค่ะ
สนุกไหมครับวันนี้
สนุกค่ะ
เรารู้ใช่ไหมว่าวันนี้ใครจะมา
รู้ค่ะ
ใครคะ
พี่ไป SPD ค่ะ
เราเป็นแฟนคลับเขาหรือเปล่า
เป็นแฟน
We ain't gonna need your bird. Cause I'm a pro, make you bend your back low, then the pound it real fast, just like the percolate.
Wobble baby, wobble baby, wobble baby, wobble, yeah. Wobble baby, wobble baby, wobble baby, wobble, yeah. Wobble baby, wobble baby, wobble baby, wobble, yeah. Wobble baby, wobble baby, wobble baby, wobble, yeah.
น้องลีชินครับ
น้องลีชินนะครับ น้องลีชินมาจากจังหวัดอะไรครับ
อุดรธานีครับ
สู้ไหมครับวันนี้
สู้ครับ
โอเค สู้มา high five หน่อย โอเคครับ อันนี้ชื่ออะไรเอ่ย
ไอศครีมค่ะ
ชื่อไอศครีมนะครับ คนนี้ใครคะ
หนูชื่อน้องอลิสค่ะ
อ่า แล้วคนนี้ล่ะครับ
น้องเป่าเป่าครับ
เป่าเป่าเหรอครับ รู้ใช่ไหมว่าวันนี้เราจะมาถ่ายกับใคร
พี่ SPD
ใคร ใครนะ
พี่สไป SPD
แล้ววันนี้สนุกไหมครับ สนุกไหม
ตื่นเต้นด้วย
ตื่นเต้นด้วยอ๋อโอเค วันนี้เต็มที่นะครับ สู้ๆกับกล้องหน่อยเร็ว สู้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 
Coming, coming, coming 다들 세상으로 지겹기만 한 고민은 이제 등을 치고 랄랄랄라 가식 없는 나의 콧노래로 하하하하 다시 널 비웃지 못하도록 Now let's 춤을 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 춰 영원하게 보다 좀 꿈을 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 꿔 세상은 내 맘대로 다 할 수 있기에 큰 자유를 위해 tonight tonight 내 눈빛이 빛나는 별들도 내 심장 속을 태우는 저 불빛도 영원하진 않겠지. 머리를 꺼놓지.
สนุกมากเลยครับวันนี้น้องๆ มี energy น่ารักทุกคนเลย ก็ไม่เคยถ่ายกับน้องๆ
ค่ะ
เยอะขนาดนี้มาก่อนนะก็สนุกดีครับ
ค่ะ
เพราะว่าตอนน้องมาล้อมๆอะไรรู้สึกอบอุ่น
เด็กๆที่มาถ่ายปกนิตยสารกับพี่ไป SPD จะเป็นแฟนคลับของพี่ไปทั้งหมดเลยนะคะ
ครับ
เด็กๆบางท่านนะคะ มีการแบบเขินอายบางท่านนะคะ ก็จะมีความแบบดีใจจนยิ้มแอบร้องไห้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
วันนี้นะคะ ทีมงาน Love Genic ต้องขอขอบคุณพี่ไปมากๆเลยนะคะ
ครับ
พี่ไปเป็นกันเองมากๆค่ะทุกคน และน่ารักกับน้องๆทุกคนมากๆเลยนะคะ
ครับ
ทีมงาน Love Genic ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
Love Genic.